รอยรีบพูดว่า คุณโบตัน ผมจ้างนักดำน้ำมา100กว่าคนและคนขับเรืออีกเป็นพัน ค้นหาตั้งแต่จุดเกิดเหตุจนถึงท้ายน้ำ แต่ก็ยังไม่พบคุณนายโบตันเลยครับ ลุคถึงกับคลายความกังวล เขาเอนหลังพิงเก้าอี้ แล้วยิ้มเยาะ ฉันบอกแล้วไงว่าเธอชอบเล่นใหญ่ พอได้แล้ว ให้ทุกคนกลับไปเถอะ ไม่ต้องตามหาแล้ว รอยยังคงกังวล ถึงแม้ว่าคุณนายโบตันจะไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่เธอก็หายไป ถ้าเธอคงแอบไปงอนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวเธอก็กลับมา หลังจากวางสาย ลุคก็จ้องมองรูปของพวกเราที่อยู่บนโต๊ะ พลางครุ่นคิด มันคือรูปที่ถ่ายตอนที่ฉันอายุ 17 หลังจากที่เล่นเทนนิสด้วยกัน แดดส่องมาและฉันยิ้มอย่างสดใส ฉันเห็นความคิดถึงในแววตาของลุค หน้าขำชะมัด คิดถึงงั้นเหรอ คิดถึงฉันคนเดิมเหรอไง คนที่ทำลายรอยยิ้มของฉันก็คือเขานั่น ไอ้เพชฌฆาต ลุค เสียงของแอนนาดังขึ้น เธอปิดประตูแล้วก็นั่งลงบนตักของลุค ลุคพยายามจะผลักเธอออก แอนนา อย่ามาเล่นแบบนี้ ลุค เมื่อคืนนายมีอะไรกับฉันตั้งหลายครั้ง นายก็รักฉันนี่ ทำไมถึงมาทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเอาตอนนี้ แอนนาเอาหน้าอกถูแขนของเขา แล้วพูดข้างหู ที่นี่เคยเป็นห้องของโคลอี้ น่าตื่นเต้นไหมล่ะ แอนนายายผู้หญิงหน้าด้านนี่ แม้แต่พื้นที่สะอาดสุดท้ายของฉันก็ยังจะมายุ่ง ออกไป พวกนายทั้งคู่ ออกไปให้หมด ฉันตะโกนสุดเสียงด้วยความโกรธ แต่พวกเขากลับทำเป็นไม่ได้ยิน ลุคไม่ได้มีแววตาหลงใหล แต่กลับมีความระมัดระวัง แอนนา เราตกลงกันแล้ว แค่เมื่อคืนก็พอแล้ว ลุค ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่บอกใคร นายก็ไม่ได้เสียหายอะไรสักหน่อย ฉันแค่คิดถึงนายเท่านั้นเอง เธอพูดจบก็จับมือของลุคไปวางไว้ที่หน้าอกของเธอ แล้วพูดว่า รู้สึกไหม หัวใจฉันเต้นแรงมากเลยนะ แต่ลุคไม่ได้มีปฏิกิริยาเหมือนกับเมื่อคืน เขากลับผลักเธอออก ฉันมีธุระต้องไปแล้ว เมื่อเขาออกไป ฉันก็ต้องตามไปด้วย ก่อนจะออกไป ฉันหันกลับไปมอง แล้วแอนนามีสีหน้าบึ้งตึง เธอดูน่ากลัวเหมือนผี ยิ่งกว่าฉันอีก เธอพึมพำ ลุค น่าเสียดายนะ แต่โคลอี้จะไม่กลับมาอีกแล้ว เสียงของเธอเบามาก จนลุคไม่ได้ยิน แต่ฉันเห็นปากของเธอขยับ การตายของฉันต้องเกี่ยวกับแอนนาแน่ๆ แอนนาคือคนฆ่าฉัน ฉันอยากจะพุ่งเข้าไปฆ่าให้ตาย แต่ฉันไม่สามารถอยู่ห่างจากลุคได้เกิน9 ฟุต ฉันได้แต่มองหน้าตาน่าเกลียดของแอนนาไกลๆ ลุคสตาร์ทรถ ฉันนั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับ พลางมองวิวข้างทาง และคิดว่า คนที่ฆ่าฉันเป็นนักฆ่าที่แอนนาจ้างมางั้นเหรอ มิใช่ ผู้ชายคนนั้นถึงจะใส่หน้ากาก แต่แววตาของเขาดูคุ้นเคย ฉันต้องเคยเห็นเขาที่ไหนสักแห่ง
เมื่อคืนหลังจากที่ฉันตาย วิญญาณก็แยกออกจากร่างกาย ยังไม่ทันจะจำเขาได้ ฉันก็มาอยู่ข้างลุกแล้ว เขาฆ่าฉันเสร็จ ก็โยนชุดแวงด้างทิ้งแม่น้ำ แล้วศพของฉันอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย ถ้าเขาแค่อยากจะฆ่าฉัน ก็เอาทั้งศพและชุดแวงด้างไปทิ้งก็จบ ถ้าเพื่อเงิน ชุดแวงด้างราคาเป็นล้าน ต่อให้ขายไม่ได้ เขาก็สามารถแกะเพชรออกไปขายในตลาดมืด รูปถ่ายที่ตำรวจให้มาแสดงให้เห็นว่าชุดแวงด้างยังอยู่ครบ มีแต่รอยถูกแทง แอนนารู้อะไรบ้าง